ซี่หนึ่งเลยหาแล้วไปจังไหนวะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนเด้อเป็นจังไดเนาะ ฮานอย ผ่านแล้วเนาะ เมื่อวานนี่แตกรอบเดียวบ่มีผู้อยากเข้ามาเบิ่งแม่หน่อยๆคนหนึ่งโอ้ยเข้ามาเบิ่งบ่ถึงร้อยเด้อ เบิ่งล่ะ เป็นหยังจังไดเนาะ แตกทีเดียวหมดเบิ่งคนหายไปไส ว่าเขามาติดตามกันโอ้ยแตกน้อยเดียวมันแตก มันก็แตกมันก็ได้อยู่เป็นหยังขึ้นถิ่มกันโลดเนาะ FC นี่ ใช่ <coughs> มื้อนี้ได้4พุ่นเด้อมื้อนี้เด้อมื้ออื่นถ้าเบิ่งเด้อ FC สิเข้ามาพอ200บ่ เข้ามาหน่อยโอ้คือหน่อยใจแท้เนาะสู้ต่อไปบ่เนาะ บ่หลุดจักเที่ยเด้ล่ะเนาะ ช่องอื่นเขาเจ้าเขาจังซี่บ่เอา FC บ่เห็นเขามาเบิ่งกันเป็นจังใดไปจังใดเนาะ กะ บ่ว่ากันดอกแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนเนาะบ่คือกัน แต่พอเขาหน่อยก็หายไปเขาหลายก็กลับมา คันไปเบิ่งช่องอื่นก็บ่ว่ากันดอกเด้อคันยังติดตามช่องอื่นว่าเพิ่นไปดีกว่า ช่องของปู่ขุนกับช่องของ ตาขุนช่องของ16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย เขาเจ้าไปดีกว่าก็บ่ว่ากันเนาะสิแตกแยกกันไปเบิ่งจังใดก็แล้วแต่บ่ว่ากันดอก แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้เบิ่งยังอยู่ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะมื้อนี้ได้4เด้อมื้อนี้เด้อ สีน้อยอยู่เด้อ แตกมีแตกสอง พูนอยู่เทิงหัวหมู่พุ่นเฉพาะกิจ วิ่งติด3แต่ว่าแตกไปติดตัวกลับ29ไปออก92เนาะ พิเศษ วิ่งหายวิ่งบ่เข้าพี่น้องเอ้ยวิ่ง บ่เข้า แต่ว่าแตก จับคู่เนาะ84ตรงๆเด้บ่ได้กลับเลยตัวนี้ แล้วก็ปกติ จับคู่บ่มีแต่ว่าวิ่ง 6ติดทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหลุดก็สมหวังละ6ผู้ใดวิ่งธรรมดาก็ติดบนติดล่าง VIP สุดท้าย ก็ได้วิ่งคือเก่า วิ่งเจ็ดติดเจ็ด วิ่งติดเจ็ดตัวเดียว เอามื้อนี้ก็ FC ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งสำหรับผู้ใดมาเบิ่งมาชมผู้ใดติดตามวันที่11ก็ สิบ่เป็นหยังดอกที่สิได้ค่าปลาทูอยู่ล่ะที่เนาะผู้ใดว่าจังไดก็มื้ออื่นคอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อ เพราะว่า มาเบิ่งหน่อยๆนึงแหม ผู้คุณเห็นหน่อยๆนึง คือหายไปโลดแต่นี่มันเป็นจังได ช่องอื่นไปทางอื่นหายไปทางอื่นบ่ เขามาบ่หลายคือเที่ยวเด้ มือสำหรับมื้อวันที่11เบิ่งน้อยๆแต่ว่า ฮานอยคันแตกหมดเด้บัดนี้มื้ออื่นถ้าเบิ่งแล้วสิเป็นจังไดเนาะมื้ออื่น สิลดลงมาเหลืออยู่20คน30คนคันหมดทุกคนพุ่นล่ะบ่มีผู้ใดพุ่นล่ะจังสิหยุดเด้อ ของช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนนี่สำหรับฮานอยหยุดแท้ๆคันแต่ละมื้อนี่เบิ่ง10คนอยู่จัก บ่โดนดอก 3-4 มื้อก็หยุดแล้ว ถ้ายังเบิ่ง100ถึง 70-80 อยู่ก็ สิเฮ็ดต่อไปมาเชียร์เด้อมาเชียร์หลายๆบ่หลุดดอกไว้เห็นมาก็ได้สิปล่อยกันถิ่มโลด พอได้น้อยเดียว สิปล่อยกันถิ่มเลยไหมกลางอากาศเลยไม่เป็นจังไดกว่าเดี๋ยวนี้เอ้า มาว่ากันแล้วแต่ความพอใจของไผดอกเนาะ ก็ว่าทำดีที่สุดแล้ว สู้ เพิ่นที่ว่าจังไดก็เรื่องของเพิ่นแต่ว่า ถือว่าเป็นทำดีที่สุดแล้วเอาสู้เด้อมาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเป็นตัวใดก็ได้ ของวันที่12สู้ไปสู้ไปปู่ขุนสู้อยู่แล้ว วันที่12ฮานอย เฉพาะกิจ เขียนกันเด้อ56ต้องยับไปเรื่อยๆนะ FC เนาะอย่าสิว่าบ่เห็นเด้อฟังเสียงเอาก็ได้ ถ้าผู้ใดเห็นอยู่ก็สิเห็นอยู่ดอกบ่บังดอกที่เนาะ56 56 67 67 26 26 49 49 49 90 90 90 93 093แล้วก็63 63ก็วิ่ง วิ่ง ก็63นี่แหละวิ่งก็ได้ วิ่งก็63 63 63ก็วิ่ง กลมเด่นก็63เด่น63ร่อง26พิเศษ พิเศษ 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 06 06 90ขยับไปขึ้นไปเรื่อยๆ 06 90 59 59 59 59 59แล้วก็34 34 3 73 73 73 82 82 07 07วิ่ง วิ่ง 90 90 กลมเด่นก็90เป็น90กลมเด่น90ร่อง73แมวก็มานอนเสียซุมื้อเด้อแมวก็ได้เปลี่ยนตัว มานอนเสียปกติ ปกติ แมว16ตัวพุ่นเด้ FC เอ้ย เลี้ยงอยู่นี่แต่คือเพิบอยู่นี่ ตั้งแต่จนหลงซื้อแมวเจ้าของ กำลังสิออกมาก็มี เลี้ยงกันไปล่ะเขาคาบเรียกให้แม่นอยู่01 01 17 17 61 61 78 78 85 85 89เป็นจังได FC ผู้ใด โชคมันก็คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อมื้ออื่นเด้อ89 91 91วิ่ง วิ่ง 91 91 แม่นนะบ่แม่นวิ่ง98พี่น้องเอ้ย มันวิ่ง91วิ่ง ผิดวิ่งผิดวิ่งผิด วิ่งผิดเด้อนี่เด้อเอาไม่เอาไม่วิ่งผิดวิ่งผิด ตัววิ่งผิด นี่สิเป็นตัวนี้กะยามัน วิ่ง8 9นี่ตัววิ่ง8 9นี่8 9 8 9วิ่ง กลม8 9ล่อง1 7 VIP จักหน่อยก็จะได้เบิ่งเล่าต่อเนาะ มีผู้ใดข้อเล่าก็ตามกันไปเด้อตามกันไปน้อยแตกแล้วอยากให้เห็นแล้ว ผู้ใดข้อเล่าเอาทั้งเล่าทั้งน้อยก็ว่ากันไปตามกันไปเด้อพี่น้องเด้อ VIP จับคู่ 1 4 ตามกันไป บ่ได้เป็นข้อเล่าก็ได้ข้อเล่าร่วมน้อยบ่2 4คลิปนี้จบกันมัน เล่าต่อแหละเล่าต่อแล้ว2 4 2 4 4 5 4 5 1 2 6 1 7 1 71 92 92 วิ่ง วิ่ง 1 2 วิ่ง 1 2 โคมเด่นกับ 1 2 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวร่องกับ 4 5 ร่อง 4 5 เบอร์โทร โทรมาคุยกันซื่อๆเด้ออย่าโทรมาขอแนวทางเด้อแนวทางคือเบิ่งใน YouTube เอา 063 0 9 1 7 7 5 8 กันให้แนวทางไปแล้วก็สิเอาไปเข้ากลุ่มไปเก็บเงินเพิ่น ปู่ขุนเฮ็ดบ่เก็บเงินเด้นี่ เฮ็ดเป็นสะพานบุญ 58 0 8 2บ่เรียกร้องนี่ผู้ใดสิทำบุญก็จังว่ากัน บ่เรียกร้องต้องมาเบิ่งเท่านั้นเท่านี้บ่เรียกร้อง 1 2 3 3 5 3 0 8ไปสิ โทรมาถามให้บอกเป็นตัวตัวอย่าพยายามกะยาเด้อบ่บอก เปิดช่องให้แล้วเบิ่งในช่องนี่ล่ะ เบิ่งใน YouTube ไปเลย เดี๋ยวเผื่อบอกไปก็จะไปลงกลุ่ม เก็บเงินในกลุ่มบ่เอาแบบนั้นเอาเปรียบ ท่านผู้ชมเอาเปรียบ FC ช่อง16พารวย ทำฟรี 16พารวย Channel กับตาขุนพารวย แจกฟรี เอาเป็นจังไดน้อเขามาเบิ่งมานั่นก็ได้ FC ทุกกูทุกคนเนาะ เห็นกันเนาะแตกซี่ได้ซี่รอบ เขาซี่รอบเด้อมื้อนี้เด้อวันที่11อันนี้วันที่12นี่ต่อไปนี่คือของมื้ออื่นมื้อนี้วันที่11พอจบแล้วก็อัดคลิปต่อเลย คำนวณต่อเรียบร้อยแล้วก็ส่งเลย คือวันของวันที่12ส่งเลย ถ้าเลขหวยออกมาแล้วปู่ขุนกับคำนวณว่าโดนแป๊บเดียวก็เข้าหมดแล้ว จัดให้ได้เลย เอ้า เข้ามาเบิ่งเด้อฮานอยวันที่12เฉพาะกิจ56 67 26 49 90 93วิ่ง93 63วิ่ง63กลมเด่นกับ63ล่อง26เอาพิเศษ06 90 59 34 73 82 07วิ่ง0วิ่ง90กลมเด่นกับ90ล่อง73ปกติ01 17 61 61 87 5 8 5 8 9 91วิ่ง89กลมเด่นกับ89ล่อง17 VIP 14 24 45 12 61 71 92วิ่ง12กลมเด่นกับ12ล่อง54อ้าว เป็นจังไดล่ะแฟนของ สองไม้น้องไม้เฮา ตาขุนพารวย สมหวังกันอยู่ดอกตี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้สี่น้อยเขาสี่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่11นะวันที่12สิเป็นจังไดกะคือต่องวดไปเลย คือว่าอัดคลิปคือว่า พอเลขออกแล้วก็ทำคลิปทำสูตรจบเรียบร้อยไต่เต่านำก้นกันไปเลยตามกันไปเนาะ มื้ออื่นวันที่12ให้ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วผู้เก่าก็ได้กดติดตามไปแล้วเนาะผู้ใหม่ก็กดกระดิ่งไว้เด้อกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกำลังใจคือกดไลค์กดแชร์นั่นล่ะ ของ ช่องตาขุนพารวย อีกจักหน่อยก็สิได้เบิ่งลาวต่อกันไปละ ปล่อยตามๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสมหวังจังใดก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งมาให้เห็นได้เด้อมื้ออื่นเด้อ ให้มื้อนี้ก็ให้เอฟซีทางช่องของช่องตาขุนพารวย ทุกผู้ทุกคนสมหวังในชีวิต ทำมาหากินคล่องแคล่ว เงินทองไหลมาเทมา บ่เจ็บบ่จน มื้ออื่นรวยต่อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดี